ความสุขมันอยู่กับเราทุกขณะ ถ้าหากว่าเราวางใจเป็น ข้อคิดข้อธรรมะจากหนังสือปลงไม่เป็นเย็นไม่ได้ เรื่องกายใจเป็นตัวทุกข์ อย่ายึดถือ ผู้สูงวัยอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป แทบทุกคนพูดแบบเดียวกันคือ เริ่มรู้สึกว่าร่างกายย่ำแย่ไม่ค่อยดีแล้ว กำลังจะถดถอย จะมีโรคประจำตัวอย่างน้อย หนึ่งหรือสองอย่าง เช่น ความดัน เบาหวาน ไขมันอุดตัน โรคเครียดกลุ้มใจ สารพัดโรครุมเร้า จึงจะเห็นว่าเราจะหาความสุขจากร่างกายนี้ไม่ได้แล้ว เพราะมันเป็นตัวทุกข์ มันเสื่อมลงทุกวันเวลา เราต้องดูแลรักษา หากยืนนานๆก็เมื่อยปวดขาต้องหันมานั่ง พอนั่งนานๆก็ปวดเมื่อยเอว ต้องเปลี่ยนมานอน นอนเต็มอิ่มแล้วก็นอนต่อไม่ได้อีก รู้สึกเบื่อร่างกายนี้ จึงต้องคอยบริหารจัดการแก้ไขเปลี่ยนอิริยาบถตลอด คือต้องคอยแก้ทุกข์อยู่ตลอดเวลา ส่วนจิตใจนั้นเริ่มสับสนวุ่นวาย จะไม่มีความสุขเหมือนสมัยหนุ่มสาว เมื่อแก่ตัวมาจะรู้สึกเหงาว้าวุ่น อยากอยู่กับหลาน อยากให้คนมาดูแลเอาใจใส่ ถ้าใจไม่สงบจะทุกข์ทรมาน เมื่อร่างกายไม่ดีจะส่งผลถึงจิตใจ จะทำอะไรก็ไม่ทันใจช้าไปหมด จะเดินไปไกลๆก็ไม่ได้ เพราะเรี่ยวแรงไม่ค่อยมี บางคนต้องนั่งรถเข็น เพราะฉะนั้นจงรีบหาที่พึ่งทางใจที่เป็นสุขแท้เถิด คือธรรมะ ผู้ใดทำตามธรรมะแล้ว ฝึกจิตใจมีสติรู้ตัวตามเป็นจริงแล้ว ยอมรับสภาพกายใจที่มันเป็น จะคลายทุกข์ได้ ใจสงบสุขมากขึ้น ข้อคิดข้อธรรมะเรื่องกายใจเป็นตัวทุกข์ อย่ายึดถือ ก็จบลงแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ เพื่อที่จะไม่พลาดการแบ่งปันธรรมะครั้งต่อไป อโรคยา สุขกายใจเบา ขอบคุณและสวัสดีครับ